พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าการทำบุญให้ทานที่มีเจตนาต่างกัน คือมีเป้าหมายมีความมุ่งหวังต่างกันเนี่ย ก็จะให้ผลไม่เหมือนกัน คือถ้าได้ไปอยู่ในสุคติภูมิเนี่ยก็จะอยู่บนสวรรค์ ที่ต่างกัน อย่างชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่ง ผู้ที่จะไปอยู่บนสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยเวลาเราทำบุญให้ทานเนี่ยจะคิดว่า เราจะได้มีกิน ผู้ที่จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ก็จะคิดว่าการให้ทานเนี่ย เป็นเรื่องดีเป็นการดี ผู้ที่จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามาเนี่ยคิดว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยทำมาเราก็จะไม่ให้เสียประเพณีนี้เราก็จะทำต่อ ผู้ที่ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยเวลาทำบุญก็จะคิดว่าเราเนี่ยหุงหาอาหารกินได้ แต่เราสมณะไม่ได้หุงหากิน การที่เราหุงหากินได้จะไม่ให้กับผู้ที่ไม่หุงหากินนั้นน่ะไม่ควร ผู้ที่จะไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเนี่ยจะคิดว่าเราจะเป็นผู้ จำแนกแจกจ่ายทาน หรือว่าเราจะเป็นผู้ทำบุญให้ทาน ผู้ที่จะไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวดีเนี่ย เวลาทำบุญให้ทานจะคิดว่า เมื่อเราทำบุญให้ทานแล้ว จิตเราจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจแล้วจึงทำบุญ แต่ในบรรดาสวรรค์ทั้งหกชั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นได้ตามอายุไข แต่ว่ามีสวรรค์ชั้นหนึ่งที่เมื่ออยากจะลงมาเกิดเนี่ยก็สามารถลงมาได้ สวรรค์ชั้นนั้นคือชั้นดุสิต ดังนั้นเราก็ตั้งความปรารถนาไว้แล้วสร้างเหตุนะ ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานต่อๆไปด้วยนะ เจริญพร